ใครได้กินเมนูนี้บอกเลย ลืมปูอลาสก้าตัวโตแน่นอน เพราะพี่จีนเขาจัดเต็ม เอาปูนาดิบๆ มายำรวมลงในหม้อน้ำจิ้มสามรส กลิ่นหอมโชย รสชาติแซ่บเสด็จ อร่อยจนต้องร้องขอชีวิต ใครสายกินดิบท้าดวงพยาธิเมนูนี้ต้องพลาดไม่ได้เลยจริง ๆ
คลิปนี้ใครเห็นก็ต้องขนหัวลุก เพราะมียุงนับหมื่นนับแสนตัว รุมกัดขาวัวจนมืดพรึบไปหมด เจ้าของวัวถึงกับต้องเข้าไปช่วย ตบยุงติดมือเป็นเบือ เห็นแล้วทั้งสงสารวัว ทั้งสยองไปพร้อมๆกันเลยครับ
ที่สุโขทัยช่วงนี้ เรียกว่าทำเลทองของชาวบ้านเลยครับ หลังนาข้าวถูกน้ำท่วม ชาวบ้านตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมือง พากันมาปักหลักจับปลาหลังโรงพยาบาลสุโขทัย เพราะตอนนี้ปลาขึ้นเยอะสุดๆ โดยเฉพาะปลาสร้อยกับปลาแป๊บ บางคนใช้สวิงตักทีเดียว ได้ปลามากถึง สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัม แม่ค้าก็ขับรถมารับซื้อถึงที่ กิโลละ สิบถึงสิบห้า บาท กลายเป็นรายได้เสริมให้ชาวบ้านมีทุนทำนาต่อ บางคนถึงกับผลัดกันนอนเฝ้าจับทั้งวันทั้งคืน เรียกว่าเหนื่อยแต่คุ้ม เพราะปลาขึ้นเยอะขนาดนี้ ใครไม่ตักถือว่าพลาด
เจนมาทั้งนครพนมทั้งไทยหยอนะพี่น้องเนาะ
นี่มันแม่งอีหยังน้อเป็นตาย่านเด้ เบิ่งแวบแรกก็คิดว่าเป็นของเล่น แต่พอขยับได้นี่สะดุ้งโลด ทุกคนหูจักบ่ครับ แม่งนี่คือหยังน้อบางคนบอกว่า กินได้เด้อโฮ้ยสิแซ่บหรือสิย่านก็บ่ฮู้เด้ แต่เห็นแล้วใจเต้นตุบๆเลยเด้พี่น้องเอ้ย
นาทีระทึก งูเห่าตัวเขื่องจะเลื้อยเข้าบ้าน ยายเจ้าของบ้านอุ้มแมวอยู่ดีๆ หันมาเห็นงูเข้าเต็มตา ถึงกับตกใจสุดขีด แต่ยังมีสติ รีบโยนแมวลง แล้วคว้าตู้เย็นมาปิดประตูกันงูไว้แทบไม่ทัน เหตุการณ์นี้เล่นเอาคนดูขนหัวลุกกันทั้งโซเชียล โชคดีมากนะครับ ที่งูยังไม่ทันเลื้อยเข้าบ้าน
เห็นคลิปนี้แล้วหลายคนคงนึกถึงตอนเป็นเด็กน้อยแน่ๆ เมื่อเด็กๆในชนบทประเทศเพื่อนบ้าน เล่นสไลเดอร์โคลนกันอย่างสนุกสุดเหวี่ยง ลื่นปรื้ดลงมาเปื้อนตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่ไม่มีใครร้องสักแอะ มีแต่เสียงหัวเราะดังลั่น สนุกแบบนี้ไม่ต้องเสียตังค์ก็มีความสุขได้นะครับผม
คลิปภาพชายชาวกัมพูชาคนหนึ่ง ถูกจับภาพได้ขณะลากเอาลวดหนามจากฝั่งไทยไปต่อหน้าต่อตา เหตุเกิดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ฝั่งจังหวัดสระแก้ว ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับทหารไทย และชาวบ้านฝั่งไทยเป็นอย่างมาก ทหารไทยจึงกล่าวตำหนิทหารกัมพูชา ที่ปล่อยปละละเลยให้คนในประเทศทำสิ่งที่ไม่ควรทำ
ใช่ต้องกลางตรงนั้นกลางเฮ้ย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 คนของคุณดิ คุมคนของคุณ คุมคนของคุณให้ได้ดิ อย่าทำอย่างนี้ คุมคนของคุณให้